วันนี้ผมจะมาเล่นเกมมาสไรเดอร์ดีเคดนะครับ วันนี้มาเลือกตัวกัน เอามาสไรเดอร์เบลด เอา เอ็กเซดนะครับ คน
仮面ライドエグゼイ
เอ็กเซดบุติคีนะครับ
仮面ライドエグゼイ無敵ゲーマー
輝け流星のごとく黄金の最強ゲーマーハイパー無敵エグゼイド。
ต่อไปผมจะเอาไกลบุ
仮面ライドガイムオレンジアームズ花道オンステージ。
สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ แต่อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง คิม DJ gamer นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย